พลลองเข้ามาก่อนนะว่ามันได้ไหมอ่ะ อึ๊บ นี่ พลได้แล้ว
ได้แล้วอ่ะมันต้องโชว์ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องชวนแบงค์อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวจะลองดูไม่แน่คือบางทีมันจะเป็นอย่างเงี้ยปัญหาในการไลฟ์สดอ่ะมันตอนนี้ที่แบบมันไม่เสถียรไงเป็นไงบ้างคะคุณพลอยู่บ้านกักตัว
ครับผม
เอ้ยไม่ใช่กักตัวเขาเรียกว่าอ้าวคุณธนาทิพย์หายไปอ่ะแบบว่าชวน
เดี๋ยวมันชวนยังไงอะ
อ๋อเหรอหรือว่าต้องจอยสองคนพร้อมกันอีกแล้วเหรอ อ่ะรู้แล้ว Thanapon เดี๋ยวลองดูลอง อันนี้ก่อนนะลองอันนี้ก่อน ออกก่อนได้ไหม
อืมพร้อมกัน
เดี๋ยว
สรุปได้ยังอ่ะ
ไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะเดี๋ยวลองถามหาคุณแบงก์ก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง
มันเข้ามาดูหรือยัง
เข้ามาแล้วนะเข้ามาแล้วอ่ะ
แบงค์อยู่ไหน
อุ๊ยคุณต่างโทรมา ว่าจะได้เจ้า หืม ได้เดี๋ยวไปอุ้ยแป๊บนึงนะกำลังไลฟ์สดอยู่แป๊บนึงเดี๋ยวไปเดี๋ยวโทรหา โอเค
แต่แบงค์มาชวนใหม่พี่
บ่ได้ เดี๋ยวลองดูอีกครั้ง หนึ่งนะ ถ้าไม่ได้เราก็ต้องยอมแพ้เนาะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
อึ๊บ ลองดู ชาวแวบ
แบงค์ไอ้แบงค์มันเน็ต 6G อะมันเลยแบบ ล้ำกว่าเรา
มันไว มันเกินเราอะเนาะ
มันไวไป
Thanapon ถ้างั้นก็
มันไม่ได้เหรอ
Thanapon ฝากอะไรสักหน่อยแล้วกันถ้างั้นเพราะว่าน่าจะ อืม
ไอ้ธนาทิพย์หายไปไหน
ไป ฝากแบบว่าสิ่งแฟนคลับทุกคนให้หายคิดถึงหน่อย
ครับผมก็ฝากถึงทุกคนนะครับก็คิดถึงเหมือนกันครับ ไงก็ ดูแลสุขภาพด้วยครับช่วงนี้เป็นห่วงนะครับ แล้ว ทำไมมันดูค้างๆ
ได้ไหมได้ไหมพูดได้ไหม
ทำไมครั้งนั้นแล้วครั้งที่แล้วทำไมทำได้อะ
ไม่รู้เหมือนกัน อือฮึ
ผมกดบวกไม่ได้ตอนแรกผมเข้าก็กดไม่ได้ ทุกคนพอรู้ไหมครับต้องทำไง เชิญพร้อมกัน ต้องเชิญพร้อมกัน แล้วครั้งที่แล้วพี่บิ๊กทำไงอ่ะ
ก็มันอยู่ดีมันอันนั้นน่ะไม่พร้อมกันด้วยไม่พร้อมกันก็เข้าได้แต่เนี้ยมันเข้าไม่ได้แล้วอ่ะ
มันให้ขึ้นพร้อมกัน
โอ้ Thanapon ก็เป็นพ่อค้าใช่ไหมตอนนี้ เป็นอะไรนะพ่อค้าขายขนมหวานใช่ไหม
ครับผม ทั้งขนมแล้วก็เสื้อผ้าครับ
เสื้อผ้าก็ปิดไปแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับปิดพีไปแล้วครับ
<laughs> รอ
ตอนแต่ว่าขนมยังสั่งได้นะครับ
รอใส่อยู่นะคะรอใส่อยู่นะ
ได้ครับรอน่าจะช่วง
ขนมมีอะไรบ้างนะ
กลางเดือนพฤษภาครับเพราะว่าตอนนี้สั่งโรงงานไปแล้วครับ
อืม
คอมเมนต์บางผม
ธนาทิพย์กดหัวใจ สงสารธนาทิพย์โอ๊ย มันไม่ได้จริงๆอ่ะขอโทษทุกคนด้วยนะคะเพราะเมื่อกี้กดลำดับแล้วรอบนึงกดพร้อมกันก็แล้ว ไม่ได้อ่ะแม่เป็นอะไรเนี่ยแม่เป็นหนูต่างค่าคืออะไรแม่เมินหนูปะ
ไม่แต่นี้เข้า
ไม่ได้เมินค่ะ
อันนี้เข้าไปดูแล้วนะว่ากดอัปเดตเรียบร้อยแล้ว
ลดระดับให้แล้วนะครับมันกด
อันนี้อัปเดตแล้วต้องถามแบงค์ว่าอัปเดตยัง
อืม โอเคน่าจะไม่ได้แล้วล่ะโอเค Thanapon งั้นเราบอกลากันเถอะวันนี้น่าจะได้แค่นี้ลูก
อ๋อครับผมก็บ๊ายบายครับทุกคนอย่าลืมดูแลสุขภาพนะครับ
โอเค ได้ ฝากทุกคนด้วยนะคะโทษทีโทษทีนะถือแต่ก็ถือว่าไลฟ์ครบแล้วนะซูเปอร์บอยเนาะ9 คนแล้วนะ
พี่เฟอร์พี่เฟอร์
เอ้ยอ๋อขาดโฟกี้ เออแต่มันไม่ได้แล้วว่ะโทษทีนะคะทุกคน บ๊ายบายพรโชคดีนะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ